และไลออนเองเป็นคนไม่ได้เล่น weight ในยิมใหญ่ แล้วเล่น weight ยังไงบ้างเล่าให้ฟังเออ
ถ้าสมมติในห้องเปล่าผมขออุปกรณ์ประมาณขอแค่จริงแค่สองชิ้นพอหนึ่งคือ ราวดึงข้อ
ราวดึงข้อ
สองคือ ดัมเบล
อืมตอนที่พี่ให้กินปรับระบบเผาผลาญแล้วอ่ะมันเยอะขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ในช่วงแรก
ครับ
พี่ให้ไลออนกินเนี่ย สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันหกร้อย คุณนึกสภาพดูนะครับว่าคนหนักเจ็ดสิบสามต้องกิน สามพันหกร้อย แคลอรี่เนี่ยเพราะว่าพี่ใช้วิธีปรับระบบเผาผลาญเราให้สูงขึ้นก่อน
ผมรู้สึกว่าความฟิตมันฟิตมากขึ้นและที่ผมชอบที่สุดเลยคือเจ็บเจ็บน้อยลง Merry Christmas พี่
Merry Christmas ครับผมไลออน
Merry Christmas
วันนี้เราอยู่กับช่องโค้ชเอนะฮะแล้ววันนี้ก็อยู่กับไลออน The Library แฮ่
พี่ เล่นเองเล่น
The Library เฮ่
พี่
ถูกแล้ว
มีไหม
ไม่มีแล้ว
โอเค เหนื่อยคิดอะไรไม่ค่อยออก มันจะตึงๆหัวหน่อยพี่เราเดินมา แปดกิโลถ้านับเป็นทางเรียบอะคือสิบหกกิโลที่เราเดินมาบนยอดเนี่ย
ถ้านับเป็นทางเรียบคือสิบหกกิโล
ใช่ความรู้สึกเดียวกันเลย
พี่เพิ่ง track นาฬิกานะเป็น section การออกกำลังกายที่แบบนานที่สุดก็คือแล้วก็ใช้แคลอรี่เยอะที่สุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย แคลอรี่ เยอะมาก
cardio non-stop
ใช่ ปกติ cardio เต็มที่วิ่งสิบกิโลก็ประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน แคลเนาะ
อืมใช่พี่
ประมาณนั้นทีเนี้ย จริงๆพี่ ไลออนเนี่ย train กับพี่มา น่าจะเป็นหนึ่งปีแล้วเนาะครบปีหนึ่งไหม
ครบผมว่าปีหนึ่งพอดีโดยประมาณ
ปีหนึ่ง ไลออนลองบอกให้พี่ฟังหน่อยปลายปีเราอะเรา diet กัน เรา diet ทำแบบ mini cut เนี่ยอย่างมาสองรอบแล้วแต่เป็นปลายปีเป็นปีที่แบบว่าเป็นช่วงที่ร่างเรา
อ่า
lean ที่สุด
อืม
ตั้งแต่มีมา เราลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าสิ่งที่เราได้อะ
อืม
มันได้อะไรบ้างตอนที่เรา lean ตอนนั้น
ความรู้สึกผมเลยอะพี่ผมรู้สึกว่า อย่างแรกนะตอนมา train กับพี่ มันเหมือนมาเปลี่ยนมุมความคิดใหม่ที่เรามีต่อตัวเอง
อืม
เคยคิดว่าต้องกินแบบนี้ต้องออกกำลังกายแบบนี้
อืม
แต่พออ่ะเหมือนเอาพี่มาตั้งเป็นครูเป็นครูผมหน่อย
อืม
ผมอยากรู้เรื่องนี้ ผมว่ามันความเติบโตมันไปในทิศทางที่ถูกต้องมากขึ้นจากที่ผมอาจจะต้องใช้เวลาทำร่างร่างแบบเนี้ย
อืม
ห้าปี จริงๆมันเหลือไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี
ผมจำได้เลยว่าผมเคยพูดใน framework ว่าวินัยชีวิต
อืม
Mastery ก็คือครู
อืม
กับ community เรื่องสุขภาพผมไม่เคยมีครูและผมตอนนั้นผมไม่คิดว่าผมต้องมี
อืม
จนกระทั่งผมโชคดีเจอพี่ และผมรู้สึกว่า มันคือทางเลือกที่ถูกต้องและ ผมยังคิดภาพไม่ออกเลยถ้าผมทำเองเนี่ยมันจะได้แบบนี้หรือเปล่า
อ่า
ดังนั้นประทับใจมากทั้งวิธีการสอนประทับใจวินัยตัวเอง
เออ
และสุดท้ายคือผลลัพธ์มันเกิด
เพราะว่าจริงๆไลออนเป็นคนที่แบบโคตรมีวินัยอยู่แล้วนะสำหรับพี่เราเป็นคนที่แบบโคตรมีวินัยแล้วทำไมตอนแรกอะเราถึงตัดสินใจว่าเฮ้ย
ครับ
เรื่องเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องมีครูก็ได้
อืม อืม ย้อนกลับไปตอนแรก ช่วงประมาณปีก่อนๆผมก็ตื่นเช้ามาวิ่งเล่นเวท
อืม
หุ่นผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีกว่าค่าเฉลี่ยนะ แต่ผมติดปัญหาตรงนึงคือ ผมจะต้องกินน้อยตลอดเลย
อืม
ออกก็เยอะนะ แต่กินพันแปดทำไมเรากินเยอะไปเหรอ สิ่งที่ทำก็คือลด จนสุดท้ายรู้สึกว่ามันทำได้แหละ ออกกำลังกายได้ แต่มันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ผมไม่รู้ และผมกำลังทำผิดอยู่ จนกระทั่งตอนนั้นตัดสินใจโอเค ถ้าอยากได้สิ่งที่ไม่เคยได้ ต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำ
อืม
พี่พี่เลมาช่วย train ผมหน่อย
เออ
ขอความรู้พี่หน่อย
อืม
แล้วผมจะมี mindset หนึ่งครับพี่คือ ถ้าอยากจะหาครูสักคน ผมเชื่อว่าความรู้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เราควรที่จะลงทุนกับมัน เราควรที่จะจ่ายเงินกับมัน
อืม
ถ้าความรู้ใดได้มาฟรีอ่ะจิตใต้สำนึกเราจะรู้สึกว่ามันฟรีอ่ะ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่ามันจุดเริ่มต้นคือการที่ตัดสินใจพี่ผมจ่ายเงินให้พี่ไม่สอนผมหน่อยประมาณนี้ผมชอบมาก
อ่า จริงๆที่พี่ยึดเป็นหลักในการเป็นเทรนเนอร์ของพี่อ่ะอันดับแรกอ่ะไลออนจะเคยได้ยินว่าพี่ก็จะชอบพูดว่าพี่ชอบทำให้เป็นตัวอย่างให้เห็นก่อน
อืม
แล้วเราพี่ก็ได้ยินมาจากเราว่าตัวอย่างที่เห็นมันเด่นกว่าคำสอนเสมอ
อืม
ซึ่งพี่เป็นเทรนเนอร์ที่พี่จะดูแลตัวเองก่อน
อืม
และพี่ถ้าพี่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะพี่มองว่าถ้าตัวเองยังดูแลไม่ได้อ่ะเราจะไปดูแลใครได้วะ
อืม
และการที่พี่อยากเป็นเทรนเนอร์อยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างคนอ่ะเพราะพี่เองมีประสบการณ์อย่างหนึ่งแล้วกันว่าพี่เคยเป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งมาและพี่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่มีรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับชีวิตตัวเองและพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้
อืม
และพี่เห็นอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งอ่ะสามารถมีความสุขได้จากการที่มีรูปร่างที่ดีขึ้นพอรูปร่างที่ดีขึ้นสุขภาพโดยรวมมันก็เอื้อให้ดีขึ้นและพอมันมั่นใจมากขึ้นเขาใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขมากขึ้น
อืม
และพี่อยากให้คนส่วนใหญ่อะเจอกับความสุขนี้
อืม
ซึ่งมันแบบโคตรเรียบง่าย
ผมรู้สึกมันเป็นความสุขที่มันผนวกเข้ากับความเคารพตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่เลย
ทีนี้ผมอยากถามในมุมเรื่องสุขภาพจำเป็นไหมที่เราจะต้องมีร่างทองแบบพร้อมถ่ายแบบเลยแล้วบอกว่าเนี่ยฉันสุขภาพดีจำเป็นถึงต้องขั้นถึงขั้นนั้นไหมพี่
จริงๆพี่มองว่ามันอาจจะไม่จำเป็น
อืม
ไม่จำเป็นที่ต้องร่างทองแต่ถ้าคุณทำอ่ะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจกับตัวเองมีโกลแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบพอทำแล้วอ่ะแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน success ว่ะ
อืม
มันได้ว่ะอันเนี้ยพี่มองว่าอันเนี้ยเป็น point หนึ่งที่แบบว่ามันควรตั้งเอาไว้นะ
อืมแสดงว่าจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเป็นร่างทองก็ได้แต่ถ้าการไปถึงจุดนั้นแล้วคุณรู้สึกดีกับตัวเองมันก็น่าจะคุ้มถูกต้องไหม
ใช่
โอเค
เออ
ชอบ
เนี่ยแล้วมันมีอย่างหนึ่งตอนที่ระหว่าง train ไลออนมานะเรา train กันมาเกือบปีนะไลออนบอกตัดสินใจให้พี่เป็นครูให้ พี่จะบอกว่าพี่มีช็อตหนึ่งนะที่พี่ให้เราทำในสิ่งที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดพลาด
อ่ะ
ไลออนจำได้มาว่ามีช่วงหนึ่งที่พี่ให้ไลออนทำ mini cut อะ และพี่ให้ไลออน cardio เก้าสิบนาที
ครับ
จำได้ไหม
จำได้พี่
แล้วเราก็หิวมากเลย
<laughs>
ใช่ป่ะ
ใช่
อันนั้นอะพี่ใช้ความชุดความรู้เก่านะครับแล้วก็คือมันเป็นสิ่งที่พี่แบบยึดมาตลอดเลย
อืม
จนพี่พี่ไปเรียนคลาสหนึ่งมาแล้วพี่รู้สึกว่าพี่เออความรู้มันอัปเดต พี่เปลี่ยนกลับกัน พี่ใช้ให้ไลออนดันพลังงานขึ้นแบบโคตรสูงเลย
อืม
ไลออนจำได้ไหม
อืม
กินทีหนึ่งสามพันเออตัวแตกเลยสามพันกว่าไลออนบอกพี่ผมกินจนหน้าผมบวมมากผมไม่ไหวใช่ป่ะ
ตัวแตก จริงจริง จริง
เออ
หน้าบวมอ่ะพี่ช่วงนั้นแบบ
อ่า
มันออกกล้องด้วยนะ
ใช่ไหมพี่ผมแบบว่าหน้าผมบวมจะไม่ไหวแล้วพี่ก็จะบอกไลออนว่าพี่ไม่ฝืนแล้วนะเรารู้สึกว่าเราอยากจะลดเมื่อไหร่ให้เราบอกพี่
อืม
และพอถึงช่วงที่เราจะต้องลด พี่ไม่ไปยุ่งไปแตะกับวิธี cardio เราเลย ใช่ป่ะเพราะไลออนเนี่ยเองเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
cardio ทุกวันเกือบทุกวันวันละหกสิบนาทีอยู่แล้วนะ
ครับ
ไลออนพอพี่เปลี่ยนวิธีตรงนั้นเราจับได้ไหมว่าวิธีที่พี่ใช้กับเรามันเปลี่ยนไป
คือ ให้ cardio น้อยลงไหมพี่ถ้าเป็นช่วง diet หลังๆ
ใช่
cardio น้อยลง ดื่มน้ำเยอะขึ้น
อืม
ประมาณนี้ครับ
เออแล้วก็ตอนที่กิน ตอนที่พี่ให้กินปรับระบบเผาผลาญแล้วอ่ะมันเยอะขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ในช่วงแรก
ครับ
พี่ให้ไลออนกินเนี่ย สามพันสี่ ถึง สามพันหกร้อย
ซึ่งมันเยอะมาก <laughs>
เยอะมากนะเออ ไลออนหนักเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นผมหนักจริงๆเฉลี่ยประมาณเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่
คุณนึกสภาพดูนะครับว่าคนหนักเจ็ดสิบสามต้องกินหนึ่งพันเออ สามพันหกร้อย แคลอรี่เนี่ย ข้าว หนึ่งจุดหก กิโล
อืม
เยอะมากนะ ดันไปสูงสุดพี่จำได้พี่โน้ตไว้เลยครับ หนึ่งจุดแปด กิโลอันนี้คือสูงสุดแล้วไลออนบอกว่าเป็นจุดที่แบบว่าไม่ไหวแล้วผมต้องออกกล้องพี่ผมต้องใช้ใช้รูปร่างอันนั้นถึงเริ่มทำ diet ลงมา และไลออนสังเกตไหมว่าพี่ไม่ไปเพิ่มเวลา cardio เราละ
ครับ
เออ
อ๋อเพราะมันคงที่อยู่แล้วถูกต้องไหมพี่
เพราะว่าพี่ใช้วิธีปรับระบบเผาผลาญเราให้สูงขึ้นก่อน เวลา diet รอบต่อไปอ่ะ ไลออนไม่ต้องไปทำเก้าสิบนาทีอย่างที่พี่ให้ทำเราไม่ต้องเค้นเอาเวลาไปนั่งสมาธิเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก
อืม
ดีไหม
ดี
เออ อันนี้คือพี่จะบอกว่าการเป็นเทรนเนอร์หรือการเป็นครูของพี่อ่ะ พี่จะมีจุดที่พี่ยอมรับในสิ่งที่พี่ไม่รู้ตลอดนะ
อืม
แล้วพี่ก็จะเลือกที่แบบว่า เออ เราอ่ะควรพัฒนาตลอดแล้วพี่พอพัฒนากับลูก train แล้วพี่รู้สึกว่าเออลูก train เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
ดีขึ้น ตรงเนี้ยพี่ happy
อืม
เออ
เหมือนพอเป็น ผมเหมือนเป็นนักฟุตบอลนะแล้วพี่เลเป็นครู เป็นโค้ช
อืม
ผมเพิ่งตกผลึกได้เมื่อกี้ ไม่น่าในโลกนี้ไม่น่าจะมีโค้ชที่เก่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แบบเนาะ
ไม่มีหรอก
แต่นักบอลถ้าคุณอยากจะไปให้ไกลคุณต้องเชื่อในโค้ชเออผมชอบจังเลย
อืม
ตกผลึกเมื่อกี้
อืมเออแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจแบบเออเชื่อทำตามแบบหมดเลย
ถ้าพูดถึงในแง่มุมที่แบบจับต้องไม่ได้เลยผมว่าพอพลังงานมันจูนกัน
อืม
เราเรา trust กันง่ายหรือมันอาจจะ
อืม
trust กันไปเลย
อืม
สองคือ แน่นอนว่าพี่ก็เป็นตัวอย่าง
อืม
และ ถ้าเป็นครูมันจะมีคุณสมบัติบางตัวที่ผมว่าสำคัญหนึ่ง ครูคนนี้เขาสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นนักเรียนได้ไหมเมื่อถึงเวลาที่เขาควรเปลี่ยน
อืม
แล้วผมว่าพี่ทำได้ดีมาก
โอ้ผมครับ
ๆพี่น่าจะเคยเห็นคนที่เป็นครูหรือเป็นโค้ชที่เริ่มฟิกตัวเองแล้ว
อืม
ซึ่งสุดท้ายมันจะไปได้ไม่ไกล ผมว่าพี่
มัน
จัดการกับดักตรงนี้ได้ดีมากเลย
พี่รู้สึกว่าทุกครั้งที่พี่ สอนนักเรียนอะแทบจะทุกเดือนพี่จะมีอะไรมาสอน <laughs> ใหม่จนนักเรียนบอกเอ้าที่ทำมามันผิดเหรอเขาก็จะถามพี่
อืม
พี่ก็จะบอกว่ามันไม่ผิดแต่แค่มันอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่า
อืม
ประหยัดเวลามากกว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่รู้สึกว่า พี่แทบทุกเดือนพี่จะไม่เหมือนเดิม
อ่า
ถ้าไลออนกลับมาเล่นช่วงเนี้ยถ้ากลับมาเล่นเวทกับพี่ มันก็จะไม่เหมือนเดิม
รอบไปแล้วผมขาแตก
เออรอบนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนวิธีหายใจจนเหนื่อยก็ได้
เออ
อาจจะเปลี่ยนวิธีไป
จบวิมฮอฟมาด้วยนั่นแหละ
เออคนละแบบกันเออ
แล้วผมว่าในช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปี
อืม
ผมรู้สึกว่าความฟิตมันฟิตมากขึ้นและที่ผมชอบที่สุดเลยคือเจ็บเจ็บน้อยลง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาวิ่งสิบโล สามสี่ วันติดในเพจสี่ผมว่าผมเริ่มเจ็บแหละ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือไม่เจ็บ save ตัวเองดีขึ้นเหมือนกล้ามเนื้อที่จำเป็นเขาแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะขา
เออ และผมอยากจะบอกนะ <laughs> คุณผู้ชมนะครับไลออนเป็นคนที่จะต้อง cardio ก่อนแล้วค่อยเล่น weight ใช่ไหม
ใช่
เออ ใครที่แบบว่า มีความคิดชุดความคิด fix ในหัวนะว่าจะต้องแบบว่าเฮ้ยเล่น weight ก่อนแล้ว cardio ก่อน
อืม
มันไม่จำเป็นเลยนะครับแค่คุณบริหารจัดการพลังงานดีๆ คุณก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้และไลออนเองเป็นคนไม่ได้เล่น weight ในยิมใหญ่
อืม
แล้วเล่น weight ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเออ
<laughs>
ช่วงนี้มาอยู่เขาใหญ่ด้วยเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ คือถ้าอยู่เขาใหญ่จริงๆถ้าสมมติในห้องเปล่าผมขออุปกรณ์ประมาณ สามชิ้นพอ
อะไรบ้างอะ
หนึ่งคือ ราวดึงข้อ
ราวดึงข้อ
สองคือ ดัมเบล
อืม
กับสามคือ อีอีตัวรูดเล่นท้องอะพี่ผมชอบ
อ่า looking looking
แต่จริงๆคือมีสองตัวก็ได้แต่สามตัวสามชอบ
อ่า อ่า
เราดึงข้อแบบปรับระดับได้หนึ่งดึงข้อดึงแบบ Russian bar ใช่ไหมพี่
อ่าแบบเหมือนให้มันเป็นโร
ใช่แล้วมันก็โดนหลังตรงกลาง
อืม
ดันพื้น ดันพื้น ใส่เพิ่มน้ำหนักหน่อยนิดได้นิดหน่อยก็ได้เอาเท้าพาดขึ้นสูงก็ได้มันก็ได้อกแล้ว
อืม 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 เออ
ดัมเบลเล่นแขนเผื่อเบื่อหาเก้าอี้สักตัวก็ได้ ดึงหลัง
อ่า
คือผมรู้สึกว่าขอแค่ยิงแค่สองชิ้นพอ
อ่าเนี่ยจริงๆผมอยากจะบอกเลยนะว่าคนที่มีอุปกรณ์แค่เนี้ย <laughs> มันก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบนี้ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าไลออนหุ่นเขาเปลี่ยนไปยังไง ไม่ต้องเข้ายิมแบบแบบเบอร์เบอร์อุปกรณ์ครบๆนะครับ
อืม
แต่ไลออนจะมีชุดความรู้ที่พี่ให้ไปจากการเล่น weight ก็คือ เขาจะเข้าใจว่ากล้ามเนื้อเวลามันทำงานมันต้อง failure ยังไง
อืม
ใช่ปะมันต้องล้าขนาดไหน มันต้องเจอ tension ขนาดไหน
อืม
และต้องเล่นประมาณไหน อันเนี้ยถ้าอยากจะบอกเลยแล้วกันว่าต้นปีหน้า เราจะมีคลาส Self-Discipline ที่เราจัดร่วมกัน
ซึ่งจะเป็นคลาสที่แสดงความเป็นพี่เลสุดๆผมชอบ รอดูเลย
อืม อ่า ทีเนี้ยพี่อยากให้เราอ่ะลองเปิดใจดูนะครับ หลายคนชอบมี mindset ความคิดว่าพี่ train คนมาเยอะนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะมีความคิดว่าฉันอะเล่น weight ดีอยู่แล้ว
อ่ะ
ฉันอะเนี่ยทุกวันนี้เล่น weight ดีอยู่แล้ว เข้าใจอยู่แล้วว่าเนี่ยเล่นแปดทีสิบสองทีเมื่อยประมาณนี้
อืม
แต่พี่อยากให้มาเจอพี่ในคลาสเนี่ย พี่จะพาเล่น weight ให้คุณเข้าใจจริงๆว่าไอ้ความล้าที่คุณต้องเจอมันต้องเจออะไรบ้าง
อืม อืมขนลุกเลย
เออ และอาหารที่ต้องกินน่ะ
อืม
อย่างพี่อยากให้เห็นว่าอย่างไลออนเองอ่ะ กินอ่ะเหมือนคนปกติเลย
อืม
ใช่ไหมไม่ได้แบบว่ากินอกไก่กินข้าวสวยแบบไปซื้อไก่เซเว่นมาแล้วก็กินข้าวเงี้ยซ้ำๆๆๆไม่มีวันนะ
ไม่มีวันพี่ <laughs> ไม่มีวัน คือผมอยู่กรุงเทพทำกับข้าวไม่ได้ผมก็แค่สั่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าขอผัดน้ำเปล่าได้ไหมปรุงน้อยหน่อยได้ไหม
เออ เออ
แล้วมันก็ครบนะ
ใช่ไหม แล้วก็อย่างพี่สังเกตนะ เวลาไลออนเขาถ่ายมา เขาก็กินกับข้าวปกติบางทีไปร้านหลังออฟฟิศเขาอ่ะ
อืม
มันจะมีไอ้ไก่ตุ๋น เนื้อตุ๋น แล้วก็กินกับข้าว ซึ่งมันง่ายมาก แล้วพี่ก็ดู พี่ก็ดูปริมาณว่า เออ เนี่ยช่วงนี้เขากินน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าน้ำหนักมันขึ้น ก็แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยปริมาณแคลอรี่มันเยอะไป
อืม
พี่ก็อาจจะบอกว่า อ่ะช่วงนี้กินเท่านี้ไปก่อนนะ
อืม
ถ้าน้ำหนักมันหยุดขึ้นพี่อาจจะเพิ่มพลังงานเข้าไปแล้วแต่ช่วงแล้วกัน ซึ่งจริงๆคุณจะสามารถใช้ชีวิตง่ายมากจากชุดความรู้ที่ผมให้ไป เพราะผมเชื่อว่า ถ้าเราจะมีหุ่นดีหรือจะสุขภาพดีอ่ะมันควรทำให้เป็นเรื่องง่าย
อืม ทำให้เป็นเรื่องง่าย
มันไม่ควรจะต้องใช้ชีวิตยากอ่ะ ใช่ป่ะ
อืม
ทุกวันนี้ไลออนลองบอกพี่หน่อยว่าเราใช้ชีวิตเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขอ่ะทั้งภายในร่างกายตื่นมาผมทำกับข้าวไข่คนสี่ฟองเข้า
เออ
ซื้อซื้อลำบากกว่าทำง่ายกว่า
ทำง่ายกว่า
สองตอนเที่ยงถ้าผมเป็นไก่ก็ผัดกินข้าว
เออ
เย็นก็ผัดกับข้าวใส่ผักบ้าง
เออ
แล้วก็ทำข้าวโอ๊ตอันนี้เมนูพิเศษชอบผมรู้สึกมันง่ายมากเลยแล้วผมชอบตรงที่หนึ่งสัปดาห์ถ้าคุณกินดีทั้งสัปดาห์
<laughs> อืม
มันจะเป็นอะไรไปถ้าสักวันหนึ่งคุณมี refeed day อะ
เออ
และแฮมเบอร์เกอร์นี่คืออร่อยสุด
พี่จะให้มีเราวันที่เราสามารถ refeed ได้เราเล่าความรู้สึกหน่อยว่าว่าพี่เป็นคนที่ไม่ fix กับการ diet นะ พี่จะมี refeed เราอยากกินอะไรพี่ให้กิน
ๆอืม
เราเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
วันที่มีความสุขหนึ่งใน <laughs> วัน refeed day คือปกติคือผมจะ refeed ช่วงเที่ยง
เออ
ช่วงเย็นมันแน่น
อืม
ช่วงนี้ผมติดแฮมเบอร์เกอร์
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่รู้จะมีโอกาสได้กินไหมเพราะ
ช่วงที่กิน
กินปุ๊บน้ำหนักขึ้นตลอด
ช่วงที่กินพันแปดใช่ไหมเมื่อก่อน
ใช่
เออ
กินปุ๊บรู้เลยวันถัดไปน้ำหนักขึ้นแน่ๆดูบวมแน่ๆ
เออ
แต่เหมือนเดี๋ยวนี้แค่วันเดียวเองแล้วมันจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วพอ refeed ปรากฏตื่นขึ้นมาแห้งกว่าเดิม
ใช่ ใช่ใช่พี่
เออ
แฮมเบอร์เกอร์เลยนะแบบโซเดียมบวมๆเลยนะเฟรนช์ฟรายแบบทอดน้ำมันเยิ้มๆเลย
ใช่ไหม เออ เออ
แต่ตัวแห้งกว่าเดิม
ตื่นขึ้นมาเส้นเลือดขึ้นเต็มตัวเลยนะเออนั่นสิ
เป็นเฮอร์คิวลิสเฉยเลย
ใช้ชีวิตแบบง่ายและมีความสุขด้วยนะ และพี่อยากให้ไลออนลองบอกหน่อยในคลาสนั้นนะสมมติพี่มี
อืม
ที่เราจะเจอกันนะ เราจะเจอ วิธีออกกำลังกายวิธีการเลือกอาหารกินให้สุขภาพดีแบบง่ายๆแล้วมันมีอะไรอีกบ้างที่คนที่มาเขาจะได้ไปบ้าง
อย่างแรกเลยถ้ามาช่วงแรกจะเป็นส่วนที่แบบคุณจะได้พัฒนาร่างกาย physical ตัวเอง
อืม
คือแนวความคิดของเขาเรียกว่าจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ The Center นะพี่ที่เราจัดแคมป์เป็นโปรเจกต์คำว่า
อืม
The Center เพราะอนาคตมันจะมีสถานที่ของ Center โดยเฉพาะ
อ่า
มันจะเป็นกุญแจสู่ เขาเรียกว่าการตื่นรู้ใช้คำนั้นก็ได้พี่มันจะเป็นลำดับหนึ่งคือ
อืม
physical ร่างกายเรียงลงมาเป็น mind จิตเรียงลงมาเป็น spirit ลึกลงไปกว่านั้นคือพระเจ้าและจิตสำนึกซึ่งจุดเริ่มต้นคือ
อืม
physical ถ้าจุดเริ่มต้นมันดีมันเป็นการวางรากฐานที่ดีมากๆดังนั้นในวันแรกสิ่งที่พี่เลจะให้คุณทำคือคุณจะได้รู้วิธีออกกำลังกายในแบบที่ถูกต้องซึ่งบางทีมันอาจจะเหนื่อยน้อยกว่าที่คุณทำอยู่ก็ได้นะ
อืม
คุณอาจจะรู้สึกฟินกับตัวเองมากขึ้น อาหารจะเห็นความง่ายมันมากขึ้นซึ่งตรงนี้พี่เลดูแลคุณแน่นอนส่วนวันที่สอง คุณจะได้ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ
อ่า
ผมว่าพอพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณอย่างแรกคือมันก็คือ หนึ่งจุดในการเดินทางจาก physical ลากมาสู่จิตสำนึก
อืม
สูงสุดของการเป็นมนุษย์
อืม
ทุกๆวันที่คุณมาคุณได้ออกจากกรอบ แน่นอนว่าทัศนคติมันจะเริ่มเปลี่ยนไป
อืม
มันคือการออกจากพื้นที่ที่เราเคยรู้จักไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ผมว่าจริงๆตรงนี้มันคุ้มมากๆแล้วซึ่งมันเกิดขึ้นในทุกๆกระบวนการตั้งแต่คุณตัดสินใจออกจากบ้านแต่สิ่งที่คุณจะได้ไปมากกว่านั้นคือ
อืม
มันคือเรื่องของการ ทิ้งตัวตนเก่า และเข้าไปสู่ตัวตนใหม่
อืม
ผมชอบคำว่าหนึ่งใน self discipline คือ ความสามารถในการ สร้างชีวิตใหม่
อืม
สมมตินะครับถ้า ผมติดอยู่กับโปรแกรมเดิมเคยออกกำลังกายแบบนี้กินแบบนี้ แล้วไม่อยากเปลี่ยน ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามถ้าผมเลือกที่จะยึดติดอยู่แสดงว่าผมเลือกติดอยู่กับโปรแกรมตัวเอง
อืม อืม
แต่ถ้าผมตัดสินใจเปลี่ยนองค์ความรู้ใหม่ทั้งที่ตอนแรกคิดว่ารู้อยู่แล้วแต่จริงๆไม่รู้หรอกครับ
อืม
พอตัดสินใจมานั่นแหละครับผมกำลังก้าวเข้าสู่กำแพงใหม่ที่เป็นความเป็นไปได้ใหม่
อืม
วันที่สองคุณจะได้เข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นเพราะ บางครั้งคุณสามารถก้าวเข้าสู่ความเป็นไปได้ใหม่ผ่านการเปลี่ยนแปลงสถานที่
อืม
เปลี่ยนคน เปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
แต่จริงๆคุณสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่
ครับ
inner ของคุณเลย
อ่า
นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ซึ่งในคลาสอะไลออนจะมีเวิร์กช็อปที่สามารถทำให้คุณเปลี่ยนตัวตนข้างในเริ่มจากตรงนั้นก่อน โดยที่คุณไม่ต้องหาเองนะ
อืม
พี่เองพี่เป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงข้างในได้จากการที่แบบตั้งแต่รู้จักไลออนนะพี่เข้าคลาสไลออนมาหลายคลาสมากแล้วพี่สัมผัสได้เลยว่า ชีวิตพี่ดีขึ้น
อืม
ความเป็นไปได้ใหม่ๆหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาในชีวิตพี่โดยที่พี่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย
ชอบคำนี้จังไม่ต้องฝืน
ไม่ต้องฝืน
ซึ่งล่าสุดพี่ก็จะเจอคนที่แบบอยู่ดีเอาโอกาสมาให้
ใช่
และสร้างโอกาสขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเหนื่อยเลย
ใช่ครับ
โอ้
คือสมมติพี่เป็นเทรนเนอร์ใช่ไหม
ครับ
พี่มีทีมมีคนที่แบบว่าคอยส่งลูกค้าให้มีน้องๆที่พี่ต้องดูแล ซึ่งลูกค้าก็เข้ามาโดยพี่พี่ทุกวันเนี้ยพี่แทบจะไม่ต้องมานั่งโปรโมทหาลูกค้าครับหาอะไรครับไม่ต้องฝืนไม่ต้องแบบอะไรมากมายทุกวันนี้พี่นั่งสมาธิวันละเจ็ดสิบนาที โดยที่พี่ก็โคตรงงว่าไอ้การนั่งสมาธิเนี่ยเออมันสร้างความเป็นไปได้ใหม่ ไลออนลองบอกได้ไหม ให้คนที่แบบว่าดูอยู่ทางบ้านลองนึกภาพตามได้ไหมว่าไอ้การที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ย
อืม
ทำไมมันถึงสร้างความเป็นไปได้ใหม่ได้
จริงๆมันเป็นเนื้อหาที่ผมชอบมากๆถ้าเป็นเรื่องของการทำสมาธิสมาธิเปลี่ยน ดี เอ็น เอ คุณได้สมาธิเปลี่ยนโลกภายในคุณได้แต่ให้ผมพูดภาพรวมเลยครับพี่เลสมมติว่านี่คือ ตัวผมที่อยากประสบความสำเร็จนี่ตัวผมอยู่นี่ส่วนนี่คือตัวผมที่นั่งพูดอยู่ตรงนี้
อืม
ตัวผมตรงนี้กับตัวผมตรงนี้อยู่แยกกันคนละเวลา
อืม
แต่เมื่อผมตัดสินใจทำสมาธิอย่างแรกเลยคือ ผมจะไม่มีอดีต
อืม
ผมจะไม่มีอนาคตมันจะมีแค่ปัจจุบันเมื่อทำสมาธิในวิธีที่ถูกต้อง
อืม
ซึ่งวิธีที่ถูกต้องครับทั้งศาสดาศาสนาวิทยาศาสตร์ล้วนสอนวิธีที่ถูกต้องหมดเลยเพราะมันคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ
อืม
เมื่อมนุษย์อยู่กับปัจจุบันขณะอดีตและอนาคต จะไม่มีมีแค่ปัจจุบันนั่นหมายความว่าเมื่อมันมีแค่ปัจจุบัน แสดงว่าเวลาก็เป็นนิรันดร์เพราะมันไม่มีอดีตและอนาคตแล้ว
อืม
ในช่วงเวลานี้ครับคุณกำลังเปลี่ยนผ่านตัวเองจากคนคนหนึ่งชื่อชื่อหนึ่งตำแหน่งหนึ่งไปเป็น ไม่มีชื่อไม่มีตัวตน มันคือสภาวะไร้ตัวตนแล้วมันเป็น ห้อง ที่รกกับห้องที่ว่าง มันก็เติมของได้แตกต่างกัน
อืม
ห้องที่รกใส่อะไรไปก็คงไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ห้องที่ว่างคุณสามารถเติมบางสิ่งบางอย่างเข้าไปได้และเมื่อคุณทำสมาธิคุณอยู่ในสภาวะที่สงบคลื่นสมองคุณลด และถ้าคุณจินตนาการถึงความเป็นไปได้ใหม่ในช่วงเวลานั้น
อืม
คุณกำลังเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งที่ทุกๆความเป็นไปได้ดำรงอยู่
อืม
และ เมื่อคุณทำสมาธิ พี่สงบขึ้น มีความสุขมากขึ้น
อืม
หรือบางคนอาจจะรู้สึกอยู่ดีๆก็รักเพื่อนมนุษย์รักตัวเองมากขึ้นตอนทำสมาธิ
อืม
สภาวะนี่ครับมันคือสภาวะที่ยกระดับ พลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดซึ่งกันและกันเมื่อพลังงานเกิดการเปลี่ยนจาก A ไป B ที่สูงขึ้น
อืม
จักรวาลจะเริ่มคำนวณความเป็นจริงใหม่ตามพลังงานที่เปลี่ยนไป
อืม
ยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันครับพี่ถ้าเวลาเครียดมากๆรู้สึกว่ามันมวนที่หน้าอก
อืม
รู้สึกว่าตัวหนัก
อืม
พลังงานส่งผลต่อกายภาพ
อืม
ส่งผลต่อบุคลิกการพูด
อืม
แต่เมื่อพลังงานเปลี่ยนไปทางที่สูงขึ้นรู้สึกตัวเบาขึ้น
อืม
มีความสุขมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ความเป็นไปได้ใหม่มันก็เกิดจากพฤติกรรมของเราด้วย
อืม
ดังนั้นในเชิงควอนตัมพลังงานเปลี่ยนพลังงานอื่นเข้ามาแทนที่
อืม
ในเชิงร่างกายพฤติกรรมเปลี่ยนยีนเปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยน
อ่า
นี่คือผลลัพธ์จากการทำสมาธิครับพี่เล
นั่นแหละ จะมีคนที่มาถามในคอมเมนต์ผมนะครับว่า เฮ้ยทำไมคลิปพี่เลพี่เลแม่งนั่งยิ้มตลอดเลยวะ จริง ๆ พี่เติมมานะครับ <laughs> พี่เติมการนั่งสมาธิในทุกๆวันมาครับ
อ๋อ คิดดีไม่ได้เลย
<laughs> จริง ๆ แล้วเนี่ยทุกวันอ่ะคือถ่ายคลิปมาเขาเขาจะถามว่าทำไมพี่ต้องนั่งยิ้มทุกตลอดเลย เพราะว่าจริงๆอ่ะผมแค่รู้สึกดีกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกดีว่าผมบอกสิ่งนี้กับคุณแล้วบอกว่ามันจะช่วยอะไรคุณได้สักอย่างหนึ่ง
เมื่อกี้ผมยืนก่อไฟพี่ยังนั่งสมาธิอยู่เลย
<laughs> เก็บวันละนิดวันละหน่อยจริง ๆ หลายคนอาจจะไม่มีเวลาที่จะแบบว่านั่งยาวๆนะ
อืม
ส่วนตัวผมชอบนั่งช็อตละสิบนาทีสิบห้านาที แต่นั่งรวมๆกันก็ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบนาทีไลออนเองนั่งยาวๆเลยสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เออ คุณหาแนวทางที่มันสะดวกกับคุณแค่นั้นพอครับผม และความเป็นไปได้ใหม่มันก็จะเกิดขึ้น
ใช่
พี่เชื่อเลยครับว่าหลายคนที่กำลังจะเริ่มสิ่งนี้
อ่ะ
บางคนมองว่ามันยากมาก
อืม
ไลออนพอจะบอกได้ไหมว่า ถ้าเขาคิดที่จะเริ่ม เขาอยากสร้างความเป็นไปได้ใหม่ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากได้เงินร้อยล้านพันล้าน
อืม
ไม่ไปทำงานวะ
อืม
มันนั่งสมาธิเฉยๆเนี่ย แล้วมันจะได้เหรอ
อืม
แล้วเราก็บอกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งว่า
อืม
มันมีฟิสิกส์อยู่แค่สองอย่าง
ครับ
ควอนตัมฟิสิกส์กับ Newtonian physics
ครับ
เรื่องที่การใส่แรงเข้าไป
อ่า
ต้องฉันต้องพยายาม ฉันต้องฝืน ฉันต้องทำนี่ไลออนลองอธิบายส่วนนี้พี่หน่อยได้ไหม
ผมว่าคำถามดีมากนี่ได้คอนเทนต์ใหญ่เลยนะพี่ <laughs> สมมติสมมติครับพี่เลผมอยากรวยแน่นอนว่าถ้าผมคิดในมุมของ โลกกายภาพ อยากรวยก็ทำงานหนักสิ
อืม
ทุกท่านเคยเห็นคนทำงานหนักแล้วไม่รวยไหมครับ เพียบจริงไม่จริง
เออ
เพราะอะไรล่ะ แล้วถ้าเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าผมมีอีกทางเลือกนึง ซึ่งทำให้คุณไม่ต้องพยายามคุณสบายใจมากขึ้นคุณมีความสุขมากขึ้นคนรอบข้างคุณรักคุณมากขึ้นคุณรักตัวเองมากขึ้นและที่สำคัญคือ ผลลัพธ์ จะตามหาคุณเอง
อืม
คุณทำสมาธิหนึ่ง คุณทิ้งตัวตนเดิมที่คุณเคยเป็นหรือคนที่คุณคิดว่าคุณกำลังเป็นอยู่ เมื่อคุณทำสมาธิคุณจะเจอสิ่งนี้ สองเมื่อคุณทำสมาธิ แล้วคุณนึกถึงความเป็นไปได้ใหม่ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตและทำให้ตัวเองรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นแล้วอะซึ่งจริงๆทุกคนทำได้พี่
อืม
เวลาเรานึกถึงเรื่องลบๆเรายังรู้สึกโกรธได้เลยแล้วทำไมเรานึกถึงเรื่องดีๆเราจะรู้สึกดีไม่ได้
อืม ใช่
เมื่อเรานึกถึงดีในช่วงเวลาที่เราอยู่ในสภาวะทำสมาธิ อารมณ์มันจะเกิดพลังงานจะเริ่มเกิดเมื่อพลังงานเราเปลี่ยนพี่ผมชอบคำนี้ อนาคตที่เราปรารถนาจะเริ่มตามหาเราและในขณะเดียวกันเราก็จะเข้าใกล้อนาคตนั้นด้วย
อืม
เพราะพลังงานมันเปลี่ยน
อืม
การทำสมาธิจึงเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆ
โห แล้วเมื่อกี้มันดึงไปถึง คลาส self-discipline เราเลยนะ
ครับ
ไลออนบอกว่าถ้า physical มันดี
อืม
อย่างเดียว แต่ถ้า จิตใจเรา mental มันยังไม่ดี
ครับ
มันก็ไม่เกื้อกัน
อืม
พี่เปรียบอย่างนี้ได้ไหมไลออน physical เราอะเหมือนรถ ถ้าเราดูแลรถเราให้มันดีนะ มันก็โอกาสที่มันจะขับได้ลื่นๆ และไอตัว mental เราข้างใน มันเหมือนกับคนขับ
อืม
มันควรฝึกทั้งสองอย่าง ต่อให้รถดีขนาดไหน แต่คนขับอะไม่พร้อมและไม่เก่ง เป้าหมายมันก็ไปไม่ได้
ถูกต้องพี่ใช
ใช่ไหม่
ใช่
เออ
สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าผมจะทำสมาธิสองชั่วโมงแต่ผมก็ใช้เวลาดูแลสุขภาพเยอะพอๆกันเลย
อืม
เพราะอยากจะบอกว่าผมไม่ได้มีแผนที่จะทำอะไรแบบนี้แค่มันเป็นไปเอง
อืม
และถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องผมก็จะทำมันได้นานและทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
อืม ไลออนอยากจะฝากอะไรไหมไหมสำหรับคนที่แบบว่า เนี่ย
อืม
ปีหน้าเนี่ย ฉันอยากจะมีวินัยละ
อืม
ฉันออกกำลังกายแบบทำทำเลิกเลิกมาหลายครั้งแล้วทำสมาธิก็ทำได้ประมาณ สองสาม วันก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำต่อ พี่อยากให้ไลออนฝากไว้หน่อยว่า ถ้าเขาจะเริ่มจริงๆ แล้วไม่อยากต้องมาล้มล้มเลิกเลิกทำเนี่ย เขาควรเริ่มจากอะไรได้บ้าง
ผมมี framework ให้เลยแล้วกันพี่ คือคุณผู้ฟังครับสมมุติว่าอ่าเรื่องสุขภาพหรือเรื่องของจิตวิญญาณ ในการที่เราจะไปได้ไกล มันจะมีอยู่สามองค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งคือความสามารถในการมีวินัยต่อตนเอง
อืม
ซึ่งถ้าคุณมีตรงนี้แสดงว่าคุณมีแต้มต่อ แต่อ่ะไม่มีวินัยเท่าไหร่ คุณยังมีสองสององค์ประกอบที่สามารถดึงวินัยตัวนี้มาได้หนึ่งคือครู ถ้าคุณมีครูที่ดีครูก็จะผลักดันคุณ อย่างผมมีพี่เลแน่นอนว่าผลลัพธ์มันเปลี่ยนในเรื่องกายภาพประหยัดเวลาชีวิตไปเยอะมากๆ
อืม อืม
กับอีกตัวหนึ่งคือ community
อืม
community แบบเสมือนสังคมที่สนใจในสิ่งเดียวที่คุณต้องการและพากันไป
อืม
เรื่องสุขภาพพี่เลสร้าง community ทุกคน cardio แล้วมาลงสกอร์ ผมไม่ได้ออกไม่ได้ cardio สักวันหนึ่งแบบ ไม่ได้แล้ว <laughs> ยี่สิบนาทีก็ยังให้มันให้มัน
อ่า
ลงได้กันทำสมาธิ Outlier ก็มี community
อืม
แล้วสิ่งนี้ทำให้คนเกิด commitment กันจริงๆ มันคือแรงขับเคลื่อนทางสังคมดังนั้น ถ้าในชีวิตที่ผ่านมาเราเจอแต่ community ที่อาจจะ toxic ทำไมเราไม่ลองหา community ที่ดีดูบ้างล่ะ
อ่า
ถ้ามันง่ายมากๆเลย
ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆ บางทีคุณอาจจะมีแรงจูงใจที่อยากจะทำอยากจะเริ่มแล้ว แต่สภาพแวดล้อมของคุณมันไม่เอื้อ
อืมแล้วปัญหาคือหลายครั้งเราติดอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ออกมาด้วยนะ
เออ
ซึ่งมันน่าเสียดายครับ
ทำไมเขาถึงไม่ออกมา
เพราะยึดติดอยู่กับโปรแกรมในอดีตกลัวความกลัวความไม่รู้
วัวขาไม่รู้
กลัวความไม่รู้
แล้วมันมีคำหนึ่งของเราที่เราชอบพูดกับพี่ตลอด คืออะไรครับ
trust the unknown
trust the unknown นะฮะ
เชื่อในความไม่รู้ครับ
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดและเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เล
ขอบคุณครับ อ่ะ ฝากไว้สุดท้ายนะครับผมว่าเอ่อถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้ง physical และ mental นะครับผม ใครที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
เขาใหญ่ครับ
เออ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ Self Discipline ที่เขาใหญ่ครับ คุณจะได้เจออะไรบ้าง ได้เจอผมในการออกกำลังกายแบบถูกวิธี การเลือกอาหารที่ถูกวิธี และ
ได้เจอ mastery ได้เจอครูและที่สำคัญ community ครับ community
อ่า
สิ่งนี้สำคัญมากๆ
วันนี้เรามาอยู่บรรยากาศที่เขา
เขากำแพงพี่แบบทุกท่านหากลองดูวิวข้างหลังนี่ทุกคนก็กำลังจะวนอยู่กับการกางเต็นท์นะครับ แล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งที่ทุกท่านที่ฟังอยู่วันหนึ่งคุณจะได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
เออ
เพราะ ผมเชื่อว่าพี่เลก็ไม่เคยคิดหรอกวันหนึ่งกูไปเดินป่าอะไรบนเขาเนี่ย <laughs> เหนื่อยเหนื่อย
ใช่ ใช่ วันหนึ่งยืนสอนประมาณแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเหนื่อยแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ตัดสินใจที่จะออกจาก comfort เดิมแล้วมาอยู่ในความที่มันไม่รู้แล้วกัน
ซึ่งรอบนี้ไม่รู้จริงๆ
ใช่ ไม่รู้จริงๆนะครับ ผมอยากให้ pan ไปดูวิวข้างหลังหน่อยครับผม
อ่า นี่คือวิวที่ คือถ้ามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้คุณต้องเดินมาด้วย
ใช่ นี่เราใช้เวลาเดินกันกี่ชั่วโมงครับไลออน
เราเดินตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงประมาณ
หกชั่วโมงเนาะ บ่ายสอง
กับใช่
บ่ายสองครึ่งนะ เออหกชั่วโมงครับ ถ้าคุณอยากสัมผัสในสิ่งที่คุณไม่รู้และความเป็นไปได้ใหม่ เจอกันครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ